ซ็นต์หายากถึงกับต้องโชว์นะครับเพื่อนๆดูกันเลยนะครับแบงค์10บาทโทมัสโบราณใบใหญ่เท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับใบใหญ่มากๆเท่าฝ่ามือแบบนี้เลยนะครับอายุอานามก็70กว่าปีไปแล้วนะครับสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองดูสิครับ100ใบเรียงเลขเนี่ยครับสวยนะครับนี่ครับ ต้องจับเบาๆด้วยนะครับต้องจับเบาๆด้วยนะครับมันนี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับสวยใบแรกจะเหลืองๆหน่อยนะใบต่อไปก็จะขาวๆแบบนี้นะครับนี่ครับ4นะครับ5นะครับ6 7นะครับ8 9นะครับ10 11นะครับ12 13 14นะครับ4แล้วเท่าไหร่4แล้วก็15 16นะครับ17 18นะครับ19 20 21นะครับ22 23นะครับ24 25 26 27 28 29 30นะครับ31 32 33 34 35 36 37 38นะครับ39 40 41 42 43นะครับ44 45 46 47 48นะครับ49 50นะครับ51นะครับ52 53 54 55 56นะครับ57 58นะครับ59 60 1 62 63 64 65 66 67 68นะครับ69 70 71 72นะครับ73 74นะครับ75 76 77 78 79 เบาๆนะครับเบาๆ80นะครับ81 82 83 84 85 86 87 88 89นะครับ90นะครับ91 92นะครับ93 94นะครับ95นะครับ96 97 98นะครับ99นะครับ100นะครับ100ใบเรียงเลขนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนอยากรู้แล้วครับว่าราคายกแหนบนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขราคาเท่าไหร่นะครับทักถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ